มาทบทวนนิดนึงก่อนที่เราจะขยับไปต่อ นะเจ้าเรื่องของน้ำมันกัญชานะคะ ก็คือว่า CBD เนาะ CBD THC อันนี้เราเอา CBD อย่างนี้ก่อน ว่าอันที่หนึ่งก็คือ full spectrum ก็หมายความว่ามี CBD นะคะ แล้วก็มี THC ด้วย มี CBC CBG นะเจ้า CBN มีเทอร์ปีน แบบนี้เราเรียกว่า full spectrum โอเค ทบทวนนิดหนึ่ง 2 ก็คือว่า broad spectrum full ก็แปลว่าเต็มบ้านเฮาก็คือว่า เฮ้ย full อะเต็มอะเป็นแบบเปิ้นฮ้องว่า เปิ้นฮ้องว่าอย่างคะ spectrum full spectrum แปลว่ามีคุณมี เขาเรียกว่าอย่างคะ มีแบบครบทุกตัวนะคะคำว่า broad spectrum นะเจ้า broad spectrum ก็ จะมามี THC นะคะ มี CBD CBG มีอะไรพวกนี้เป็น broad spectrum แต่ว่ามันต้อง zero THC นะคะ ส่วน isolate เดี๋ยวแม่มดจะส่งไปให้เนาะ isolate ก็คืออยู่ใน isolate นะคะ อันเนี้ยคือ isolate เดี๋ยวแม่มดเปิดให้ดู อ่ะ ดูอย่างนี้มันต้องเปิด นี่คือ isolate ก็คือสกัดออกมาเป็นอย่างนี้ เนี่ยคือ isolate เป็นผง เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปทำเป็นน้ำเป็นอะไรแบบเนี้ย isolate ก็จะมีแต่ CBD อย่างเดียว นะคะ มีแต่ CBD เท่านั้นเลย อันนี้ก็คือ isolate อันนี้ทบทวนนิดหนึ่ง ทบทวนให้พวกเรานิดหนึ่งเนาะ แล้วอันนี้ก็เคยเห็นกันแล้วเนาะ อันนี้ก็คือเป็นหัวเชื้อ CBD นี่พวกเราเห็นผงไหม เห็นผงคริสตัลตรงนี้ปะ อันนี้มันแห้งแล้วจ้ะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็คือสกัดแบบ CO2 นี่พวกเราดู แบบนี้ นะ อันนี้ถ้านาโน ก็คือไบโอนาโน นาโน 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 ก็จะเป็นน้ำแบบนี้ ขาวๆ ใสๆแบบนี้ ก็ จะมาจากที่เป็นน้ำ แต่ว่าตรงเนี้ยจะไม่มีน้ำมัน จะมามีน้ำมันเลย ไม่มีน้ำมันเลย เขาเรียกว่าไบโอนาโน